สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ คัดมาคัดมาได้เท่านี้นะครับ ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้นะ ราคาเบาๆนะครับผม เดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่งนะฮะ จัดวางแป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อ เกินเฟรม วางนี้ดีกว่านะครับ ผมพยายามปรับพื้นหลังนะครับ บางทีพื้นขาวด้างแดงบ้างนะจะได้มีความ ตัดกันนะครับ พระจะได้ชัดนะ เวลา เอฟ ซี ดูนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะ ผมก็ พยายามทำให้ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี จะได้เช่ากันแบบ เออ นะ เห็นแล้วมัน สบายตาอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ให้ดูง่ายๆนะฮะ ขายวัดดวงจริงแต่ว่าเน้นความชัดเจนนะครับผมนะ จะได้ไม่ ไม่ระแวงแคลงใจกันนะครับผม อ่า คลิปนี้ห้าองค์นะครับ ห้าองค์ ห้าองค์ อ่า เอาไม่แพงนะครับ เป็นชุดเก่าๆนั่นแหละ เก่าใหม่ปนกันนะ ผมก็จับมารวมๆนะ ช่วงนี้บางที ก็ของใหม่บางทีดูแล้วไม่เข้าตาก็ไม่เช่านะ เพราะว่ามัน ปลายปลายเดือนนะ จะเงียบๆนะครับ ของเก่าก็มีอีกเยอะก็มาวนๆมาแบ่งๆนะครับ บางทีช่วงเวลานั้นผมอาจจะเปิดแพง นะ ช่วงเวลานี้อาจจะเปิดในอีกราคาหนึ่ง เอฟ ซี ก็ฝากติดตามเนาะนะครับ อยากขายก็เปิดไม่แพงนะครับ ช่วงไหนไม่อยากขายอาจจะอาจจะเปิดแพงหน่อย <laughs> นะครับ เอฟ ซี นะ ไม่ว่ากันเนาะนะครับผม นี่ตรงนี้เนื้อตุ๊บตับนะครับ เนื้อตุ๊บตับดี เนื้อเป็นก้อนเป็นจ้ำดี เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พระไม่ค่อยสวยช้ำๆหน่อย อันนี้คือไม่ได้ช้ำจากการใช้นะ แต่ว่าพระเขากดไม่เต็มนะครับผม เห็นไหมคือพระเขาเนื้อเป็นก้อนๆก้อนๆนะ นะมันจะออกโซนแบบฟูๆ บางทีกดไปแล้วอาจจะไม่เต็ม ไม่เต็มฟอร์มนะครับผม เป็นไปได้นะนะครับ อ่า นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมันนะ เนื้อดีนะตรงนี้ ตุบตับเลยเป็นก้อนๆนะ เนื้อเหมือนขนมตุบตับนะฮะ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผม อ่า พระได้หนานะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม ตรงนี้เอา สองพันห้าร้อย พอนะครับผม เอาไปเบาๆ สองพันห้าร้อย นะครับผม ด้านหลังนะครับ มีคราบแป้งบางๆนะครับผม พระเก่านะ พระเก่านะ เนื้อดีนะครับผม พิมพ์ก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะครับ ตรงนี้นะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง นี่มีเส้นผ้าทิพย์ลางๆไหมครับ เห็นไหม เส้นเส้นผ้าทิพย์นะ มีลางๆนะครับ อ่า เอาว่าพิมพ์ดูดีแหละนะครับ อาจจะไม่สวยมากมายนะครับ แต่ก็ดูดีนะครับ วัดใจวัดดวงกันไปนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ เอฟ ซี ราคานี้ไม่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 ได้ประกันพระแท้นะครับผม ท่านต้องดูเอานะ ที่เช่าหากันอยู่ประจำก็รู้กันนะ แต่ว่าฝากถึง เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับนะฮะท่านต้องดูให้ชอบก่อนนะครับ พระสมเด็จราคานี้ถือว่ามาแบ่งปันกันเนาะ องค์นี้เนื้อเน่าๆนะครับ มีปิดเนี่ยเห็นไหมเหมือนเขาเปียกทองปิดทองเลยนะ เห็นไหมครับด้านข้างนะครับ ถ้าตัวจริงได้เห็นได้ส่องจะเห็นเลย เป็นทองแบบเขาเรียกว่า แห้งๆเลยฮะ เห็นไหม เห็นไหมปิดทองนะครับ ลงรักปิดทองเก่าแต่ผ้าเขาล้างมีการหลุดล่อนออกไปตามกาลเวลา เห็นไหมฮะ องค์นี้ผมเอาพันห้าพอนะครับ เน่าๆเลยเป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธานวัดระฆังนะครับ เนื้อเน่าๆเลยนะ ถ้าตัวจริงได้ส่องจะเห็นตรงซอกนี้เห็นไหมเป็นน้ำทองแห้งๆนะครับเนี่ยเป็นแผ่นอยู่นะครับ นี่ผมล้างหลายรอบแล้วล้างไม่ออกนะครับ ตรงจุดนั้นนะครับ นะเนื้อเน่าๆนะครับ แก่น้ำมันตรงนี้แก่น้ำมันนะครับ เนื้อโซนแก่น้ำมันนะครับ มีกร่อนมี หลุดล่อนตามกาลเวลานะเห็นไหมมียังมีเศษลักเก่าๆอยู่ไหมฮะ มีเศษคราบลักเก่าๆนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะเคยเปิดไว้สองสามพันเมื่อก่อนนะนะครับ คลิปนี้เอาพันห้านะครับผมเอาเน็ตเน็ตพันห้านะฮะเห็นไหม มีคราบลักกันไหมเห็นไหมในซอกนะครับ มีลักปิดทองเก่าเห็นไหมนี่สองนี้เห็นชัดเลยนะฮะ เห็นไหมครับอ่าพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม ชมด้านหลังนะครับ หลังเน่าๆนะครับ มีหลุดมีร่อนบ้างนะ พันห้านะครับ เอฟ ซี อย่าไปคิดเยอะนะ ดูแลชอบดูแลใช่ก็จัดไปนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับผม มา องค์นี้เป็น เส้นได้นะฮะ เส้นได้มีหักมีซ่อมมีเซาะมานะครับเนี่ยเห็นไหมส่องให้ชม นะองค์นี้เอาพันห้าไม่แพงนะครับ เอาพันห้าพอนะครับ ทุนไม่ต้องไปพูดถึงนะ ขาดทุนบ้างอะไรบ้างนะ ถือว่าถูๆกันไปนะ เนี่ยพระมีซ่อมเก่านะครับ เอฟ ซี นี่มีรอยเซาะนะ เห็นไหม เป็นพิมพ์เส้นได้นะ แต่เขาเซาะจนในเส้นซ้อนที่เป็นเส้นได้ตรงฐานตรงนี้มันจะเป็นสองชั้นเหมือนเส้นได้นะ มันจะหายไปนะครับ มีการเซาะนะ อ่า ตามรูปเลยครับ เนื้อแกะปูนนะ แต่ว่าปูนเขาหนึบนุ่มนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหม มีรอยซ่อมนะครับ พระเก่านะ พระซ่อมมานะครับ มีขูด มีซ่อม มีเซาะนะฮะ ธรรมชาตินะครับผม เนี่ยพระเก่านะ ต้องมีบ้างนะครับ เห็นไหม แห้งๆนะครับ เนื้อโซนแห้งๆเนี่ย เห็นไหม มีรักมีลาไหมครับน่านะครับผม นะครับ เห็นไหม <coughs> พระสมัยก่อนถ้าไม่ลงกรุก็ลงรักนะครับ นะครับ ถ้าถ้าลงกรุก็ไม่ลงรักนะครับ นะครับตอนนี้เนี่ยนะ มีซ่อมเก่าไหมนะครับ ตรงนี้อาจจะเปื้อนพวกอะไรสักอย่างนะครับ นะไม่รู้เปื้อนอะไรมาได้มาแบบนี้นะครับ เนื้อดีเลยนะด้านหลังสวยนะครับ เอาพันห้าครับผมพิมพ์เส้นได้ใหญ่นะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติม มาองค์ที่สี่ เป็นฐานแซมบางขุนพรหมเนื้อขาวๆนะครับเนื้อโซนแบบแก่ปูนนะครับ โซนนี้เซียนเขาเขาก็เล่นนะโซนนี้นะครับ ฐานแซมฐานแซมแซมเงินแซมทองนะเขาว่างั้นนะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับเนื้อแก่ปูนนะครับพิมพ์สวยดีนะครับ มีบิ่นเก่าตรงมุมบนนะครับผมแต่พระไม่หักนะครับเท่าที่ดู ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับนี่พระมีการเซาะมีการ ฝนด้านข้างมาหน่อยนะครับพระสมัยก่อนเขาชอบฝนข้างนะ ฝนเพื่อเข้ากรอบเข้าตลับเข้าเลี่ยมอะไรประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเนื้อขาวๆแต่ว่านุ่มดีนะ ขาวแต่หนึบนุ่มนะครับ เอฟ ซี ไม่หักไม่ซ่อมนะครับฐานแซมบางขุนพรหม ชมด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังสวยนะครับตรงนี้ได้หลังสวย หลังเดิมๆนะครับผม นะฮะ หลังเดิมๆนี่ อ่า องค์นี้เอาเท่าไหร่ดีเอาไว้ๆเอาพันห้าพอนะครับเน็ตๆเลยนะ นะครับเน็ตๆเลยพันห้าพอเนาะนะครับผมฐานแซมบางขุนพรหมนะครับผม หลังสวยดีนะครับหลังยุบๆนะ โอเค องค์สุดท้ายนะครับเป็นทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับผมเก่าๆช้ำๆเน่าๆเลยนะครับผม นะฮะ นี่ครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับผมนี่ฮะ จริงๆคล้ายพิมพ์สังกติเหมือนกันนะครับเป็นไปได้ไหมน่าจะเป็นสังกติไม่มีหูมากกว่านะครับ หรือไม่ก็เจดีย์ เอฟ ซี ดูเอานะครับผมเนื้อเน่าๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีเส้นซ้อนตรงนี้หน่อยเหมือนสังกติ แต่ว่า ไอ้พิมพ์พิมพ์เจดีย์ก็มีนะมันจะมีเส้นบางๆอยู่นะครับ เอาว่าเนื้อเน่าเลยนะครับผมนี้นะนะครับ อ่า นี่เห็นไหม เอาพันห้าพอนะครับผมเนื้อเน่าๆเลยครับ ช้ำๆหน่อยนะครับ เอาไปพันห้านะครับราคาบางๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับนี่ ใครชอบจัดไปนะฮะทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะฮะทุกองค์ราคาที่บอกไปแล้วเนาะ นะครับราคาบอกไปแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่ เอฟ ซี จะตัดสินใจเอานะครับผมนะเอาพันห้าพอนะครับตรงนี้นะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับเนื้อเน่าๆเลยนะครับหลังสวยดีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับราคาเป็นไง อ่าไม่แพงนะครับไม่แพง ใครที่คิดว่าเช่าได้ก็จัดไปนะครับนะ ก็มีพันห้า พันห้า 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 แล้วก็สองพันห้านะแพงอยู่องค์เดียวนะครับ ว่ากันไปนะครับฝากติดตามกันนะครับผม เอฟ ซี นะฮะฝากติดตามกันนะครับเดี๋ยวมีมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะขอบคุณครับสวัสดีครับ